สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแรงๆมื้อนี้คือเก้าพี่น้องคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก่ามื้อนี้เนาะ เอ่อเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซ้ำปลามื้อนี้ เออมาแกงเขียวหวานท่านผู้ชมมื้อนี้ แกงเขียวหวานไก่แซ่บๆมื้อนี้กินข้าวเจ้าได้ท่านผู้ชมไหมมื้อนี้ กินข้าวเจ้ามื้อนี้เออ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่อันดับแรกก็คั่วกะทิให้มันหอมๆให้มันแตกมันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออนี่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 สูตรง่ายๆ เคล็ดลับง่ายๆสไตล์คุณตาวิถีไทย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  อร่อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเห็นบอกคุณตาวิถีไทย อืมแซ่บๆคือเก้าพี่น้องมานี่นะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆกะทิมะพร้าว อ่า กินกลับไปกลับมานี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยข้าวเหนียวแน่ข้าวเจ้าแน่เนาะเพราะว่าคนเฮามันเป็นลูกผสมนะคู่มือนี่ เป็นคนไทยครึ่งหนึ่งเป็นคนลาวครึ่งหนึ่งมาสั่น <laughs> เออ พ่อเป็นลาวแม่เป็นไทยหรือว่าพ่อเป็นไทยแม่เป็นลาวนะ นี่ใส่เข้าไปพริกแกง
เหมือนว่า
พริกเครื่องแกงนะ
มันมีไข่แตกอยู่สองใบ
พริกเครื่องแกงนี่พริกแกงแกงเขียวหวานเฮาบ่ต้องไปเห็ดปรุงนะเฮาเห็ด เห็ดแซ่บๆนี่ไปซื้อเอาเขาเห็ดปรุงเรียบร้อยละท่านผู้ชมเอ้ยอืมนี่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 เอ้ยคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆครัว แล้วก็เอานี่เข้าไปนี่ไก่เฮานี่ อ่า คั่วใส่เครื่องแกง ใส่อันนี้เข้าไปนี่นี่นี่ แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที คั่วเข้ามันเครื่องแกงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เครื่องแกงเขียวหวานนี่มันหอมเข้ากับกะทิเนาะ เข้ากับหัวกะทิอ่าแซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ใส่มะเขือเข้าไปท่านผู้ชม แซ่บๆมะเขือนะอืม นี่ ใส่น้ำอันนี้เข้าไปนี่ น้ำหางกะทิเขาเรียกว่าน้ำหางกะทิ อืมแซ่บๆ อืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรบ่ค่อยผิดหวังเนาะคุณตานี่นะ แซ่บๆคือเก้า เอาเฝ้าให้คุณตาแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวคุณตาจะกลับมาอ่าเดี๋ยวคุณตาจะกลับมา เฝ้าเครื่องแกงให้คุณตาเนี่ยว่ามันเดือดว่ามันฮอดใสแล้วนะ เออ คุณตาวิถีไทยไปธุระแป๊บหนึ่ง
ไข่เจียวใช่ไหม เป็นไร นู้นมันขี่อยู่หน้าบ้านแล้ว มันขี่อยู่หน้าบ้าน เอาเอาได้เป็นไร ได้แต่มันละลายก่อนหัวโดเด็กเสียงโรเด็กก่อนมันละลายอะไร ได้ได้ ได้ รางวัล โออะรอลิงวันวัน โลกอ้อ โคโค ฮากา หนาวเนี่ยหนาว คำว่าหนาวไม่แห้งอะไรหนาว เอ็ม มาเก็ต แป้งเอา ให้คนอื่นอื่นให้มันก็เป็นแล้วแหละ แจ้งเอามารู้
สปาน สปา สปาอยู่ไหนเนี่ย สปาน สปาน นี่ก็ไม่ใจ นี่ก็ไม่ใจกันข้าวผัก ข้าวผัก สปาน ข้าวผักสปานเหรอ
แจ้งอะไร จักบาทค่าพักค่ะ เอามาเงินทอนค่ะ
เอาไปถึงใดแล้วท่านผู้ชม แซบระเบาบาดนี่ปาทิโท มะเขือกระสุก เนื้อก็สุกเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาปรุงรสกันเลยมามาท่านผู้ชม นี่นี่นี่ มาปรุงรสกันสำหรับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีน้ำตาลปิ๊บ อ่า มีรสดี มีน้ำมันหอยนิดหน่อยนี่มีรสดี นี่แล้วก็ผงชูรส แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนี่ แล้วก็มีน้ำมันหอยนะน้ำมันหอย นิดหน่อยแซ่บๆคือเก้าพี่น้องบ่นี่นะ เดี๋ยวสิเริ่มเอานี้ใส่เข้าไปเลยนะ เริ่มจากน้ำตาลปี๊บนี่แซ่บๆน้ำตาลปี๊บแซ่บๆท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที น้ำตาลปี๊บก็จะใส่หลาย ใส่จักช้อนโต๊ะนึงก็พอเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่ซ้อนโต๊ะนึงก็พอนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ซ้อนโต๊ะนึงพอเนาะนี่ พอ อืมเสร็จแล้วก็ตามด้วยผงชูรส นี่ แซ่บๆอย่าใส่หลายผงชูรสใส่จักหน่อยพอให้มันมี รสชาตินิดหน่อยนะมีรสชาตินิดหน่อย แล้วก็ใส่รสดี รสดีจักน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยหมดหรือยังน้ำมันหอย หมดหรือยังคะน้ำมันหอยอ้าว โอ้ยบ่มีจอย <laughs> น้อยเหี่ยน้ำมันหอยเอามีน้อยใส่น้อยมีหลายใส่หลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าน้ำมันหอย อ้าวเบิดเบิดน้ำมันหอยบ่เป็นยัง บ่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรหมดแล้วก็ทิ้งไปนะทิ้งไป เสร็จแล้วเราก็มาชิมรสดู ชิมรสดู ใส่เกลือจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่เกลือปรุงรสสักเล็กน้อยสร้างสีสันเลย นี่นี่นี่ใส่เกลือจักน้อยเอา เกลือจักน้อย อืม ทีนี้ก็มาชิมดูสิว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง น่าอร่อยเบาะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าสีสันแกงเขียวหวานคุณตาวิถีไทยนี่ อืมเบิ่งดูนี่น้ำมันเข้มข้น อืม คอกระปุ้น อืม คอกระปุ้นใส่จักนั่นเด้อเพิ่นว่าอืม คุณตาวิถีไทยอืม ขอใส่น้ำกระปุ้นจักถ้วยเด้อเพิ่นว่าได้การได้การท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ นะ ตามด้วย ผักโหระพา แกงเขียวหวานแกงเผ็ดแกงอะไรนี่ต้องมีโหระพาใส่นะ นี่แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ คุณตาวิถีไทยแกงอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเพิ่นว่า มะเขือกระซุกระบอกท่านผู้ชมนี่มะเขือสุกแล้วนะสุกแล้ว สุกแล้วล่ะมะเขือนี่ อ้าว มะเขือสุกแล้วเนาะเดี๋ยวเอาให้มันเดือด เอาให้มันเดือดพุกพุกพุกขึ้นก็พอเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะอืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ อืม ข้าวฮ้อนๆ ข้าวเจ้าฮ้อนๆนะอืม เอ้าคุณตาวิถีไทยเจ้าเห็ด คักแล้วเพิ่นว่าเออแซ่บนี่นี่นี่ มามามาแกงเขียวหวานรสเด็ด เย็นนี้ครับท่านผู้ชม